ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะฮะ มา คำนวณสูตร หลัก10ล่างนะชนกัน2สูตรนะครับ ก็ จะเป็นสูตรเก่านะฮะต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ2สูตรนี้ นะครับ สูตรแรกนี้จะเป็นเลขเด่นตัวเดียวนะฮะมาที่10ล่าง นะตัวเดียว สูตรที่2นี้ เลข2ตัว ก็ นำ2สูตรนี้มาประกบ ให้ดูว่ามันชนกันตัวไหนนะครับชนกันตัวไหนมาตัวนั้นถ้าไม่ชนจับคู่ ก็จะดีเหมือนกันงวดที่ผ่านมาจับคู่ฮะ57 50มันออก50เลยนะสมาชิกแต่จริงๆมันจะเป็นสูตรหลัก10ล่างทั้ง2สูตรนะ สมาชิกนะงวดที่ผ่านมางวดเมื่อกี้นี้มันไม่ชนกัน นะฮะก็เอาเลขเด่นตัวเดียวเนี่ยหลัก10ล่างนี่มาจับ50 57นะมันออก50ตรงๆเลยนะสมาชิกนะสำหรับ10ล่างชน2สูตรนี้ งวดที่ถึงนี้นะครับ ได้เลขตัวไหนผมบอกก่อน งวดที่ถึงนี้เลขชนกัน นะครับเลขชนกัน นะหลัก10ล่าง2สูตรนี้ชนกันงวดที่ผ่านมาไม่ชนนี้ออก50เลย งวดที่ถึงนี้ชนกันนะชนกันตัวไหนมาตัวนั้นนะสมาชิกอย่าลืมนะ เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วเดี๋ยวมาคำนวณต่อให้แล้วก็มาต่อกันด้วยสูตรเด่นวิ่งล่างตัวเดียวนะชน2สูตรเหมือนกันอันนี้ เด่นอันนี้เด่นล่างนะวิ่งล่างนะมาได้ทุกหลักนะ2สูตรนี้ งวดที่ผ่านมาสูตรแรกได้เลข5สูตรที่2ได้เลข2มันไม่ชนจับชุดเดียวเลย52แล้วมันออก50นะสูตรที่2นี่หลุดสูตรแรกนี่มานะฮะ สมาชิกนะก็จะมาทำต่อให้ทั้ง2สูตรเลย นะครับ อันนี้ วิ่งล่างตัวเดียวชนกัน2สูตรนะครับ ทั้งหมดอ่ะถ้ารวมก็จะเป็นทั้งหมด4สูตรสมาชิกนะล่างล้วนๆเลย10ล่างกับวิ่งล่าง ครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร ชาแนล ครับ ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ แอดทอน ได้ทำสูตรดีๆนะครับทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเอง นะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ มาดู ครับ สูตรเด่นวิ่งล่างตัวเดียวชนกัน2สูตรกันก่อนนะงวดที่ผ่านมาสูตรแรกได้เลข9สูตรแรกได้เลข5สูตรที่2ได้เลข2นะ ชนกันนะ วิ่งนะฮะเป็นสูตรวิ่งอ่ะ ผลออก50ผลออก50อ่ะ สูตรที่2นี้ หลุดนะฮะสูตรแรกนี้มา ฮะที่นะครับหลัก10ล่าง เลข5นี้มาได้ทุกหลักนะ แต่สูตร เลข5สูตรแรกนี้มาที่หลัก10ล่างก็คือตัวนี้ สูตรที่2นี้หลุด นะฮะสมาชิกนะ สูตรที่2นี้หลุด <coughs> มาเฉพาะสูตรแรกนะครับตามที่ผมวงกลมไว้เลย สมาชิกนะถูกก็ว่าไปทำถูกผิดก็ว่าไปทำผิดนะครับ <coughs> อ่ะ งวดนี้นะสองสูตรนี้นะครับ จะได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนะวิ่งล่างนะสมาชิกนะนี่ฮะ งวดที่แล้ววิ่งล่างได้5กับ2งวดก่อนโน้นได้7กับ7ผมลงจริงตั้งแต่งวดนี้นะฮะงวดจะวันที่ 16/9/65 นี้ ชนกันที่เลข7งวดที่ผ่านมาไม่ชน นะครับสมาชิกนะก็ตามนี้เลยลงให้2งวดแล้วงวดที่ถึงนี้เป็นงวดที่3นะฮะเอามาดูสูตรแรกกันก่อนสูตรแรกนี้ไม่หลุดนะฮะงวดที่ผ่านมา สูตรที่2นี่หลุดนะครับ อ่ะ มาดูสูตรแรกนะวิธีทำนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งมาบวกหลัก หน่วยล่างอีก1ครั้งนะมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข4คงที่อ่ะบวกกันดู4 4เป็น8นะ8 0ก็ได้8 8 9ก็ได้7นะ7บวก7นะก็ลงท้ายเลข4นะ4มาบวก4คงที่ ก็จะได้เลข8นะฮะอ่ะสูตรแรกเป็นเลข8ครับ <coughs> อ่ะมาดูสูตรที่2กันต่อสูตรที่2วิธีทำนำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักพัน1ครั้งมาบวกหลัก10บนอีก2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัว เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งฮะบวกกันได้เท่าไหร่บวกหลัก9ของที่5บวกกันดู4 4 5เป็น8นะ8 6ลงท้ายเลข4นะฮะ4บวก6ก็ได้0 0บวก8ก็ได้8 8บวก9คงที่ นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข7อ่ะงวดนี้เลขไม่ชนกันอีกนะสมาชิกนะ จะมาหรือจะหลุดนะก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วย87ชุดเดียวเมื่องวดที่ผ่านมา52ชุดเดียวสูตรที่2นี่ดันหลุด มาเฉพาะเลข5สูตรแรกอันนี้ ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์ พินิจพิเคราะห์ด้วยนะสมาชิกก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ สูตรผมทำตามสูตรเท่านั้นนะมาตัวไหนก็ได้ตัวนั้นแหละฮะสมาชิกนะตามสูตรอ่ะ สูตรแรกนะยังไม่หลุดนะงวดที่ผ่านมานี่สูตรแรกได้เลข5สูตรนี้ไม่หลุดสูตรแรก ได้เลข8งวดนี้ สูตรที่2นี่หลุดงวดที่ผ่านมา แล้วมันจะมาอีกหรือเปล่าหรือมันจะหลุดก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยสองสูตรนี้ ไม่ชนนะสมาชิกนะงวดนี้ไม่ชน สำหรับ <coughs> สองสูตรนี้ก็ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่3งวดที่3เอาสมาชิกวิเคราะห์พิจารณางวดประจำวันที่ 16/10 นะ/65รอดู ชุดเดียวเลย82เมื่องวดที่ผ่านมา5 52 <laughs> หลุดสูตรที่2นี้สูตรนี้งวดนี้มันจะหลุดไหม87 87 78ชุดเดียวสมาชิกอันนี้เป็นสูตร วิ่งล่างมาได้ทุกหลักนะ2สูตรได้8กับ7 5งวดนี้8กับ7นะครับ มาต่อกับไฮไลท์ผมชอบสูตรนี้พูดง่ายๆเลย10ล่างชนกัน2สูตรผมชอบ2สูตรนี้ สมาชิกนะบอกตรงเลย ครับสำหรับคลิปนี้ผมให้จับตาดู สูตร10ล่างชนกัน2สูตรนี้ไว้ดีๆนะสมาชิกนะงวดที่จะถึงนี้ ได้เลขตัวไหนชนกันตัวไหนมันชนกันชนกันตัวไหนเดี๋ยวไปดูกัน งวดที่ผ่านมาสูตรนะ10ล่างชนกัน2สูตรสูตรแรก10ล่างตัวเดียวสูตรที่2 10ล่าง2ตัวมา1ตัวไม่ชนกันผมขีดไว้ ทุกงวดนี้ผมย้อนให้ดู1 2 3 4 5 6 6งวดนี้ ชนกัน ที่10ล่าง2สูตรเลยงวดที่ผ่านมาไม่ชนนะครับ ไม่ชนต้องเลือกเอาตัวหนึ่งนะมาก็มาที่สูตร10ล่างตัวเดียวก็คือสูตรแรกนี้สูตรที่2นี้ได้7กับ0นี้ เลข0นี้ หลุดลงไปหลักหน่วยพอดีจับคู่ชุดนะได้57กับ50มันออก50เลยนะสมาชิกนะ2สูตรมาทั้ง2สูตรนั่นแหละ สมาชิกนะ <coughs> ครับงวดนี้มาทั้งสองสูตรเลยนะสมาชิกนะ50เลย ฮะ จริงๆแล้วจะเป็นสูตรชน10ล่างให้นะแต่วันนี้ <laughs> ดัน มา2ตัวเลยนะก็ผลปล่อยได้นะสมาชิกนะก็ถือว่ามาแล้วฮะสมาชิกนะ สูตรนี้ลงไปหลักหน่วยเลยพอดีเป๊ะเลย <laughs> จับคู่ชุด <laughs> แต่มันหลุดนะพูดถึงสูตรที่2นี่หลุดนะเพราะว่ามันเป็นหลัก10นะแต่มันมาหลักหน่วยแต่ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะถ้าคนคิดมากก็มันก็หลุดนั่นแหละ นะ เพราะว่าสูตรมันหลุดอ่ะ แต่สูตรแรกนี่มานะฮะเลข5ที่หลัก10อ้าว งวดที่จะถึงเนี่ยได้เลขตัวไหน มันมีชนกันนะครับ น่าจะมาแล้วฮะงวดนี้ผมชอบมากเลย นะผมจะแก้แค้นงวดที่ผ่านมา ให้สมาชิกได้ดูนะสมาชิกนะว่าจะแก้แค้นหรือจะฝังเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ วันนี้ได้เลขตัวไหน2สูตรอ่ะไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนี่ฮะวิธีทำสูตรแรกนะนำหลัก10ล่าง1ครั้งมาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้า ครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก3ครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยสูตรแรกนะไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรแรก บวกกันดู5บวก0ได้0เอ้ย5บวก0ได้5 5บวก9ได้4ครับ5บวก9ได้4นะฮะ4บวก9ได้3นะ3บวก3บวก1ได้4นะ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะสมาชิกนะ ได้6ครับ สูตรแรกตัวเดียวเลย นะ สูตรที่1ตัวเดียวงวดที่ผ่านมาไม่หลุดนะสูตรนี้หลัก10ล่าง นะถ้าตามต่อก็สูตรแรกนี้ตัวเดียวก็คือเลข6นะสมาชิกนะเลข6นะครับ เอามาดูสูตรที่2นะ2ตัวมา1ตัวเอ๊ะมันชนกันหรือเปล่าผมก็ งงๆนะเดี๋ยวมาดูว่ามาไล่ดูฮะ วิธีทำนะนำหลักแสน1ครั้งนะมาบวกหลัก หมื่น1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก หน่วยบนอีก1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อย มาบวกหลักร้อยเลข3ตัว หน้าครั้งที่1อีก1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก10มาเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อย เลข3เอาใหม่ฮะ เอ๊ะมันสับสน <laughs> หลักแสน1ครั้งมาบวกหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักหน่วยบน1ครั้งมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข2คงที่นะบวกกันดู4บวก8ได้2นะ2บวก9ได้1ฮะ1บวก2ได้3ฮะ3บวก9ได้2ฮะ2บวก2ได้4นะฮะ4มาบวก2คงที่ ฮะก็จะลงท้ายด้วยเลข6ตำแหน่งแรก6บวกเพิ่มไป3ก็เป็นเลข9มาชิกที่ผมบอกไว้ ฮะ มัน <coughs> ชนกันที่เลข6นะหลัก10ล่างทั้ง2สูตรเลย นี่2สูตรนี้ ชนกันที่เลข6ถ้าตัวชนไม่มาก็คือเลข9นะ ที่10ล่าง วันนี้ก็เน้นไปที่เลข6ลองเลข9แล้วกันนะสมาชิกนะที่หลัก10ล่าง นะครับแคปสูตรไว้นะสมาชิกงวดนี้ชนนะฮะ <coughs> ส่วนมากชนมันจะมานะครับ ที่ผมเกริ่นไปแล้วนะ แคปสูตรมาเรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะแคปสูตรมาเรียบร้อยงวดนี้สูตรแรกคือ6สูตรที่2 6 9 6กับ6 9ฮะ สูตรแรกได้เลข6เด้อพ่อแม่พี่น้องแมวเลย ฮะสูตรที่2ได้เลข6ก็6กับเลข9 2ตัว สูตรแรกได้เลข6 สูตร2 6กับ9ทีนี้เนี่ยที่ผมบอกนี่อันนี้ก็คือตัวชนนะ งวดนี้มันชน6เดี๋ยวผมจะมาเขียนตัวชนไว้ ด้วยนะครับเพราะว่ามันชนไงงวดนี้ชนกันก็ต้อง เขียนไว้ก่อนละตัวชนก็คือเลข6นะสมาธิชิกนะตัวชน ครับ โอ้ ปวดฟัน <laughs> แล้วสมาชิกนะงวด นี้เลข6นะงวดที่ผ่านมางวดประจำวันที่ 1/10/65 งวดนี้ ครับงวดประจำวันที่ นะ16/10/65รอลุ้นกันลงจริงให้เป็นงวดที่2นะฮะ สมาชิกนะลงจริงให้เป็นงวดที่2จะมาหรือเปล่า ลงจริงให้ มาลุ้นกันอันนี้ก็คือ <coughs> ตัว ชนนะเอามาชนกันที่เลข6ติ๊ก ปากกาแดงมาก่อนเลข6ลองก็คือเลข9นะ อันนี้ก็คือ ตัวชนเลยเลข6นะ <coughs> เละหมดเลย กินสี <laughs> ขอให้มันสูงขอให้ตัวเลขมันมาได้เลข6นะสมาชิกนะวันนี้ไปเขียนย้ำสีมันก็เลยเป็น แบบนี้เลยอ่ะขี้ลายแท้ ขี้ลายขอให้มานะสมาชิกนะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะสมาชิกนะมาลุ้นกันต่อ10ล่างชนกันที่เลข6นะจะมาไหมเลข6ถ้าไม่มาก็คือเลข9สมาชิกนะอ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ จับอย่างนี้เลยนะสมาชิกนะสองสูตรนี้ ครับ67 68ครับ67 68แล้วก็97 98อันนี้ไว้ที่หลัก10สองสูตรนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะมาไม่มา ไม่รู้ ครับแต่ตามสูตรนะสมาชิกนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ